ติดใจกับเป็นแนนซี่น้อยนี่แม่มันน่าฮักกะเลยเบิ่งแต่ใส่กระเป๋าอะไรมาว่ากระเป๋าไงก็โตดีนะ <laughs> เอ๊ะโดดเขามับ บึ๋งเอาดิเดนก โอ้นกกับพี่กาก้านำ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 ไปเลยพวกพี่พี่ลุงลุงนะฟังเสียงหนูแนนซี่นะว่าไปใช้กระไปเซเอาตกตกตก <laughs> เอาตัวน้อยโพดขาบ่ถึงเว้ย
lightkira channel
เกิดไหมพับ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 แง่อืมกิ๊กกินหลังคางำงำโอ้ยแสบคักแผ่นหลังคาที่บอกงำงำเว้ย ไปค่ะไปใส่ไปทั้งพุ่นนำนำเลยนำเลยนำเลยนี่ตามตามสิไปใส่มับไปนี่แน่ตีบินเป็นมุ่นลงไถ ลงทางพุ่นหนุนนำมาแล้วจ้าไปเลยบินไปไปใส่อีกเนาะบินไปทั้งหนาดอกว่าไอ้หมื่นกล้วยหามึง <laughs> นี่เด็หลังคามาแล้วไปโอ้โหไปไปอีกแล้วเออ โหเดี๋ยวเด้อปืดปืด ปาดจะใช่ละ โอ้โหเปลี่ยนเกิบเลย อ่ะเกิบมีปีกจงมาฮึบบินนั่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 นนี่มาแล้วเออเออเออติดติด ว่าแต่จะขึ้นหมองนั้นจังไหนล่ะนี่เด้ขึ้นหมองนี้ทักคักเด้โอ้โหท่าฉี่จะบอก
ใครเอาสีขาวมาทาตรงนี้ให้มันเลอะเนี่ยฮะ นี่เขาเราจะเป็นสีแดงอยู่ตรงนี้เนี่ยฮะแต่ทำไมทาไม่ติดวะ
ไม่ได้จุ่มสีนั่นเนี่ยนั่นเนี่ยขอท่าเนี่ยด้วยค่ะ ขอท่าเนี่ยลบลบเนี่ยเออมัน <laughs> ล่วงไปแล้วมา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 เออขึ้นมาแล้วโม โอ้โหไปนู่นเลยไปใส่นำไปเลย นำไปบินไปมาง้อมไปใส่ไปเออเออเอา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 เฮ้ยเอาเอาติดติดงางางาเกือบเกือบไปไม่สามัคคีกันแนนซี่น้อยบอกเอองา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 เออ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 โอ้ยโอ้ยหามึงเออจะไปใส่ละบางกันโอ้ย ไม่เห็นแล้วไปไหนเนี่ยอยู่บนนี้แน่ๆเลย หาทางขึ้นก่อนนะ โอ้ยโอ้ยโอ้ยไม่ไม่เฮ้ยสับไม่ถึงเหรอเฮ้ยจะไม่โดนแนนซี่น้อยเหรอเฮ้ยไม่ถึงงางาสับอะไรเนี่ยตัวหน่อยสับมาถึงว้า นี่เยาะเย้ยแมงเลยงาโอ้ยเออเอาเนี่ย ผิดคาดไปมันตีถึงอยู่นะ <laughs> อ๋อ นึกออกแล้วไปยังไงนี่เราก็ใช้แมปให้เกิดประโยชน์นี่ เราก็ว้าไปบนนี้ไงเราที่สูงสูงนี่ไงสวัสดีจ้าโมนี่เนี่ยไปอีกแล้วโอ้ยดัว ดึงนี่อยู่ข้างเครื่องนี่มันกินหมองเกา ดึงมาแล้วมาแล้วมาไล่แล้วไปไอ้เซนี่แน่เซ
ดูดไปเลยมับนี่หนีข้ามมิติไปเลย
อ้าวเอ๊ะ มันมันไม่ได้ข้ามมันเอิญมูมันมาเต็มไปเบิดเลยอ้าวเรียบร้อยเออ อ้าว ตั้งแต่ก็บักอือของท่านนั้นที่ปลูกคือถึงหลังคาเนี่ยคงสีบางงังแท้ๆเลยโอ้หน่วยบางไงเรียกบักอือป้าด โอ้ยโบะนี่ ข้างหน้านั้นมันเอ่อ
Puzzle Master นี่นะ
เอาแล้วข้างเทิงนั้นก็เป็นจุดที่เราจะวาร์ปไปเอาอัญมณีอันทอปไพเมฆขี่เมฆไปดอกเฮานี่ไปไหนเมฆสีสูไปได้เครื่องนี่ไปเฮางอนอนอนดึง ดึงโอ้ยเอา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 ถอยเกียร์ถอยเมฆเกียร์ถอย อ่าไปทางพี่ไปทางพี่เออเออเอาโอ้ยโอ้ยโอ้ย ลำบากครับไปทางนี้ได้นะถ้าจะไม่ผิดมับมับมับ มับ มับ มับไปใส่ละเฮ้ยเฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเอ๊ะถึงมองมานี่เอ้ยมาแล้วมาแล้วฮิฮิ อะโอ้โหเด้งเออ มาได้มาโดนเนาะโอ้ ยังนี่เลือกซื้ออันนี้มันมาจากญี่ปุ่นได้นี่
ทำไมเธอถึงรู้นะฮะแนนซี่น้อย
ก็มันคือ ให้
เขาเรียกไหมาให้ให้อะไรไห
อ๋อ ไหมาเมียนให้บอกโอ้ยมันมาจากญี่ปุ่น <laughs> ที่เข้าประตูมิติไปแม่พกอาวุธไปนำขออันหนึ่งเด้อนะจ๊ะแม่อ้าว
โอ้นี่เอาไปเลยฮะเอาไปให้เลยเราแพ้แพ้แบบน่ารักแบบนี้
นี่มันต้องมีอาวุธชื่อ มามาที่ไหนต่อ ไปโอ้โหรถไฟรถไฟรถไฟบูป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 ูนชื่อโทมัสบ่ดิคือบอกอายุเลยนะรถไฟโทมัสเนี่ย <laughs> ไปเข้าไปกันอ้าวลืมไปว่าต้องกดมุกเข้าไปมาแล้วจ้า
เอาละประตูต่อไป
แวบ มิติ โลกคู่ขนานที่ไหนเด้อมาไปละจะเอาอาวุธมามานำเยอะนั่นซีหน่อยมาแล้วกระเป๋าบักนักเลย หลังหักมาน้องมับมับมับ เย้ยปลดล็อกชุด
เอ๊ะ โอ้โอ โอ้โออยู่อวกาศโอ้โหได้หมวกได้ชุดได้เจ็ตแพ็คแต่โอ้โหเต็มไปหมดเลยเออ
ล่องลอยล่ะ ที่นี่ที่ไหนนะโอ้โห
ข้
ข้างล่างนั้นมีไมโครเวฟเอออะ
ภารกิจรับประทานอาหารร่วมกับดวงดาวทำให้พื้นที่มันโล่งโจ้ง รวมส่วนผสมซะ
อ๋อเอามาปนโครเคเลเคเลใส่กันเป็นบอนี่คือของที่มันบอกว่าต้องเอาไปใช่ไหมบู๊ยกระทะโอ้ย เบคอนบู๊ยอันเดอร์เบคอน ใส่นี่บออันนี้จังไหนเดี๋ยวเปิดเบิ่งก่อนโบะ เปิดเอ๊ะ อึ๊บอึ๊บอึ๊บอ่ะเปิดจังใด เปิดมาได้แต่ว่าถ้าเก็บทีเดียวหมดเนี่ยพร้อมกันเฮ้ยโอ้โหพุ่งได้ อ๋อนี่ไงพุ่งได้เหรออันนี้อันนี้คืออะไรคะโอ้ดอกหญ้า เอ๊ะเดี๋ยวเดี๋ยวอันนี้มันเรืองแสงแปลกๆแฮะ
เอ๊ะสี่เหลี่ยมแบบนี้มัน
เทสแลกใช่เปล่า โอ้น้ำแข็งหามเงย <laughs> ถึงว่ามันคือน้ำแข็งโอ้น้ำแข็งน้ำแข็งเอาวะ
อุ้ยอ๋อมารวมมาตรงนี้เฮ้ยมันผสม เฮ้ย เฮ้ยมารวมกันได้
โอเคได้เลยได้เลยได้เลยมานี่เลยมาเพื่อให้กายกายกายอันเดอร์กองนมมานี่กองนม มับบินไปปะเนี่ย มารวมร่างกันมันรวมร่าง เฮ้ย เฮ้ยรวมรวมร่างกับอีกอย่างนี่อุ้ยกลายเป็นเนื้องัวมาแบบเป็นตัวเลย <laughs> โอเคเนื้องัวก็ต้องคู่กับรถแท็กเตอร์ เออเออตามตามตามโอเคได้แล้ว อะไรจ้า เอ๊ะสีเขียวคือรวมได้เหรออ๋อ รวมกับสิ่งนี้แท็กเตอร์ หรือเปล่าไม่ได้มองนี่มีเหลือโยนี่เด อ่า เฮ้ย เฮ้ย รวมได้ปะ เฮ้ย ตัวนี้รวมได้ เออ รวมเลย มับ
เฮ้ย ส่วนผสมว่ะ
เดี๋ยว บินเช็คมังกรมีหยังเหลือบ่ข้างนอก น่าจะเหลือสำนั้นแหละนะ อันนี้คือ water นะ water บวกกับข้าวบ่ เออ water รวมกับข้าว แป้ง เป็นขนมปัง เอ๊ะ โอ้ดีเดททั้งหลังเหลืออยู่อันนึง คืออะไรคะ เงือบโครนบ่ รวมกับงัวได้จ้ะเป็นบ่ เฮ้ย เอาไปแล้ว รวมแล้ว รวมแล้ว โคกับกระทะ บึ๋ง โอ้ เป็นหมู หมูกับวัว รวมกัน บูเป็นไส้ โอ้โห เอาแล้ว เรียบร้อย ได้ โอ้โห น่ากินเชียว โอ้ย ไส้กรอก ขนมปังไส้กรอก ปาด ไส้กรอก มามามา เข้าไปเว็บมันนี่เฮา อุ่นก่อนจังกินได้ ฉันเด้ เข้ามาเลย มับ อ่า ปิด อ่า ทำการอุ่นชื่อ ไป หมุน หมุนตู้ อ่า ไปไหน เรียบร้อยแล้ว
หอมฉุย
ไป ไปไหนต่อ เออ ไปใส่จ้ะ คือบอกว่าให้กินมีซอสพร้อมด้วยนั่น เออ
เฮ้ย เดี๋ยว อืม รวมร่าง มามับมับแขนออก มับหุ่นยนต์ นี่กินเลยงำมับโอ้ยแซ่บถึกใจมีพลังงานแล้ว มับ <laughs> เฮาปกป้องจักรวาลและกาแล็กซี่นี้มาโดนเติบ เฮาซื่อซุปเปอร์ ไมโครเวฟเปอร์
อ้าว อย่างวะ มี เอ้ย อัญมณีดีเด อัญมณี
เอาละ อันนี้ ข้าให้เจ้าด้านและข้าขอโตก่อนปูนไปแล้ว
หุ่นยนต์ หุ่นยนต์ โอ้ ไป โอ้โห ปิ๊งมาเลย เรียบร้อย คุณได้อัญมณีคุณมาแล้ว สีเหลืองอ่อยเลย โอ้โห เรียบร้อย เออ อ้าว กลับคืน เย้ย มาและจ้า หมูไปได้มีหมวกพร้อม <laughs> มาแล้ว มาแล้ว หุ่นยนต์มาพร้อมเลย
มับ
เยอะ เออ
อืม เอาละทำได้ดีมากเลยนะ เจ้าความวุ่นวาย แนนซี่น้อย อัญมณีสีเหลืองได้มาถึงถุงมือไม่ใช่สิ ถึงอันมงกุฎค่อยแล้ว เอาละ นี่คือสิ่งที่
เออ อะ อะ หุ่นยนต์มาไงวะ
เอ๊ะ ข้างบนคืออะไร ข้างบนคืออะไร เอ๊ะ แฮะ เฮ้ย
อีพ่ออีแม่บ่
เฮ้ย
เพิ่นพาหน้าอันใหม่ พาเฮาบินไปได้ ได้บัด โอ้โห ของใหม่ ของใหม่ พูดอะไรลิ้นพันหมดเลยกี้เนี่ย <laughs> คืออะไร
เอ๊ะ
แต่ว่าประตูอัญมณีต่อไปก็มาแล้วเหรอ เพราะว่ามันขึ้นตำแหน่งแล้วอ่ะ ก็คือตรงนั้นเลยเหรอ ยังไม่อยากไปนะ เดี๋ยวนะ หุ่นยนต์มันดูได้ไหมว่ามันมีอะไรในนั้นอะ ตรงนั้นมีนี่เด้ ไส้กรอก เอาไส้กรอกไปใส่ เอ้ย มันเปิด เฮ้ย เอาไส้กรอกเข้าปะ ใช่ไหม แล้วหนูจะไปเอา ไส้กรอกตรงนั้นยังไงดีเนี่ย ขอขอนั่งได้ไหม โอ้ มันเด้ง มันเด้ง โอเค เข้าเครื่องไมโครเวฟ พุ่งไปเลยอ้าวเดี๋ยวเออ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 ติดติด หยุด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 โอ้โหทำเรื่องยากให้ยากยิ่งขึ้นเนอะ <laughs> ลงจากตรงนี้ได้ไหมนี่ตรงนี้นี่แขนหุ่น โมอ่าแล้วมามองนี่มับ โอ้ หวัดดีจ้ะปาดลงมองนี่ซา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 มับ อ่า เฮ้ยเออ
ปิดเข้าไปล็อกเลย แล้วก็เวฟมันซาอุ่นแล้วเรียบร้อยมับไปแล้ว
ว้า กลายเป็นบักไส้กรอกว้าเราปังไส้กรอกโอ้โหสภาพ
นี่ไงแหมมิลินพร้อม โอ้โห
<laughs> ชาตินอนแช่น้ำ โอ้มันทางขาอย่างนี้แหละโอ้ยแล้วข้างหน้าก็ยื่นโดเดเนี่ยนะโอ้ใช้คำว่าโดเดมันก็ยิ่งส่อแววเอง <laughs> เบิกนี่นี่เป็นไงว่ายนี่นี่โคตรว่ายน้ำแม่ว่า ฮึบฮึบ summon อะไรเนี่ย ฮึบเออเดี๋ยวเดี๋ยวอ๋อ summon แนวเด้งดึงได้อ๋อเก้ดึงอ๋อ อ๋อ เดี๋ยวเราขอเปลี่ยนเกือบกันนี่ <laughs> ใส่เดี๋ยวสโลว์ให้ดู นี่ใส่หัวล้านแล้วไปไหนทะลุหน้าผากว่าพ่อมัน <laughs> โอ้เข่าอยู่ตรงนี้พุ่งออกมาด้วยนี่มีหวดหนวดนิดหน่อยมึงนี่ <laughs> ขอไปแก้ปริศนา puzzle มองสุดท้ายตรงนี้ก่อนนะไปแล้วโอ้ เอาเฮ้ยเต็ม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 มาบักจากข้างกันเออเออเออระเบิดเออเออเอออ๋อไอเกมนี้ใน Windows ปะเนี่ยที่เราเล่นกันตั้งแต่ Windows เก้าสิบแปด Windows เอ็กซ์ พี โอ้ กลับมาเป็นแนนซี่น้อยหัวเห็ดนี่ไงเขาเรียกหัวเห็ดคือคนที่ฉลาดไม่ใช่เหรอใช่ไหม อ่าถ้าหนูจำบ่ผิดวิธีการเล่นก็คือตัวเลขจะจะบอกตำแหน่งของการที่มีระเบิดเช่นตัวนี้คือหนึ่งหนึ่งทางนี้บ้างจะมีหนึ่งทางก็คือเป็นระเบิดคืออันนี้แน่ๆที่เป็นระเบิดใช่ไหมบึ้มอ่านั่นไงรอที่ test ให้ดูอันนี้บอกมีหนึ่งลูกคือข้างหน้าแน่นอนหนึ่งลูกชัวร์ confirm แสดงว่าทะแยงนั้นน่าจะได้ ไม่งั้นมันจะเกินสองลูก อ่าสวยวู้ตรงเลขสามข้างล่างขวาสุดตรงที่มีเลขสองอันนั้นคือมีระเบิดแน่ๆงั้นสี่อันก็คือหนึ่งสองสาม สี่ครบแล้วทั้งนั้นก็อันนี้ไม่มี ผมได้คำนวณแล้วผมไปเขียนใส่สมุดไว้อันนี้คือที่ผม mark ไว้นะ ข้างๆห้าสองอันนี้คือปลอดภัยแน่นอนสองอันนี้นี่ เออ ระเบิดมันต้องมีประมาณสิบลูกแล้วก็ที่ปลอดภัยอีกสองอันก็คือ ตรงนี้ ตรงเลขหนึ่งสองอันนี้มามับเรียบร้อยคำนวณไว้แล้ว ผ่านสุดยอดคุณเป็นสุดยอด master puzzle ว่าสั่นวะโอ้ยฉลาดรับโลกอุ๊ยได้สมองใส สมองใสแล้วก็ถ้าจะสมองใสคือตัวใสด้วย <laughs> โอ้โหเป็นไง genius ฉลาดสวัสดีจ้าลูกปั้นพอขึ้นไปในเดบอฮะ ขึ้นไปเดบอนี่ฮะ เอ๊ะ หึ หึพังได้เหรอ เฮ้ย นี่เนี่ย นี่ นี่เอา นี่เนี่ยพังโลกเอาไม่ใช่เหรอ ข้างไหนนี่เนี่ยเอออ้าวหงายท้องตึง
เออโอ้ยเรียบร้อยเลยโอ้โห โอ้ยเจ็บ
โอ้เปลี่ยนท่าใหม่ มีเสียงร้องด้วย <laughs> มีเสียงร้องด้วย มีเสียงร้อง อ๋อแบบ เออ เป็นแต่เพชรดีเนาะข้อเท้าพลิก <laughs> พลิกปนป่ะนี่ <laughs> หรือพลิกสีฟ้าอันนี้ <laughs> อ่าเดี๋ยวลองรูปปั้นตรงนี้ดูว่าน้องจะตัวเล็กตามหรือเปล่าเราตัวเล็กๆเองเดี๋ยวเราดูสิ แบมีสมองบอมีสมองบอ เฮ้ยตัวเล็กๆดูดิน่ารักดิ ตัวนี้น้อยไม่ได้มาโอ้ยบางทีหัวมันอะโอ้ก่อนมันสมองมันอะโอ้ <laughs> เป็นไง บ่แม่บักทัวเด้ สมอง เอออ้าว เออ อ้าวติด อ้าวเดี๋ยว ออกมาได้ เอา ซอยแน่ อยู่ซื้อกระติด เอาเดี๋ยวใดโอเคใน part นี้เขาจะจบเพียงนี้ก่อนแล้วกันนะครับใครที่ดูถึงตอนนี้แล้วถึกใจก็อย่าลืมนะครับเนี่ยกดไลค์ให้จักเทือหนึ่งแน่ไปติดตามกันต่อกันใน part หน้าวันนี้ขอต้องลาไปก่อนอย่ากินไก่ทอดอย่าลืมทอดไก่เจียนสวีดัสสวัสดีสปูสุขคนครับ